ตัวเอง เราดีกันนะ หายโกรธเขานะ หายโกรธยัง ดีกันนะตัวเอง
บ้าไปแล้วนะ
หาซื้อสติกเกอร์ไลน์ ZooBaDaBoo ได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ช็อปเพียงเท่านี้คุณก็จะมีสติกเกอร์เจ้าสัตว์น้อยสุดกวนโอ๊ยส่งให้เพื่อนๆ และคนที่คุณรัก